ก็ขอทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะข้าพเจ้าคนมักม่วนคือเก่าคนเก่าเจ้าเดิมก็ถือว่ามื้อนี้ ข้าเนาะกับ หัวหน้าเฟอร์นิเจอร์เพิ่น ได้มาเฮ็ดหนทางพี่น้องมาขุดขี้ดินใส่หนทางที่มันเป็นขุมเนาะก็ถือว่าเออไป ไปเบิ่งนำกันเลย นี่ก็ถือว่าเนาะหนทางในพี่เนาะพี่น้องหนหนทางเบิดสุคนแต่ว่า พวกเฮานี่ถือว่ามื้อนี้เฮาได้ว่างๆก็เฮาก็ได้มาเอาขุดอ่าขี้ดินใส่นี่แหละเนาะก็เพื่อว่าทางเข้าหน้าบ้านเฮาแหน่ เฮาต้องได้เฮ็ดเพราะมันเป็นขุมจากเลิกในอยู่บนๆนี่เนาะขุดเพื่อ ใส่บ่ให้มันอันนั้นเออพอแล้วอย่าขุดเลิกหลาย
มีน้ำแปลกน้ำมันไหลเลยเนาะแกพี่เนาะ
บ่ เออคันมันอันนั้นมันก็ไหลอยู่เนาะ อืม มันสับแก้วเด้อ นี่เนาะถือว่า ได้หลายเติบอยู่อยู่ใด ก็ถือว่านี่ <laughs> ก็ได้หลายเติบอยู่นี่เนาะก็ถือว่า เดี๋ยวเอาเฮ็ดไปมือละหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบาทเดียวมันแล้วเฮ็ดมือละน้อยขุดไปใส่นะ ว่าเฮาขุดนี่ก็ถือว่า โอเคเติบอยู่ได้นี่เนาะนี่ เส้นทางพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแล้วก็ขี้ตม เปื้อนเนาะถือว่าอยู่บนนี้ก็ยังอ้าวใครแน่นี่ ขึ้นไปแถวพูนในแห้งกับรถคาเมื่อวานนี่ก็ได้รถสิบล้อค่า การสัญจรก็ติดขัดมาเนี่ยเนาะ ถือว่า มื้อนี้นั้น ถือว่าเฮ็ดแต่บนละบนที่เข้าเฮือน เนาะก็ถือว่า นี่ <laughs> มันยังบ่ทันแห้งเพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนก็ตกเนาะ แต่กระทางนี่มันแห้งไว้อยู่อยู่บนมันสูงเด้ ถ้ามันบ่สูงมันจะบ่แห้งนะมันจะเป็นตมอึ้มอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาค่อยๆเฮ็ดนะไปเทื่อละหน่อย ตัวหน้าเฮือนเฮาว่าซั่นซะค่อยเฮ็ด พี่พี่เจน พี่พี่เออพี่บัดนี้ มาขุดใส่พี่ เออพวกนั้นโอโอเคแน่แล้วแหละ อย่ามันจนน่ะซ้ำๆนั่นก็ได้ เออพี่ มาขุดใส่พี่บัดนี้ มันจะเป็นขุมเนาะมันช่วงระยะมันจะเป็นขุมหลาย มาขุดใส่พี่ขุดบนบนนี่เออ บนนี่ทอโน่นใส่โน่นนี่ ใส่บนนี่บนมันรูปใหญ่ๆนี่ก็ได้ มีแต่ขุมพี่น้องเอ้ยขุมขุมขุม เออ เอารถคอย อ๋อใส่ในรถนะตัวเป็นขุมนะนี่บทมันก็อย่าเออฟิตใส่ตัวเป็นขุมนั่นนะเออ เนาะ โคตรพี่น้อง หัวหน้าเฟอร์นิเจอร์เพิ่นนี่แหละอาศัยเพิ่นนั่นแหละ เหือแห้งเพิ่นดี
ได้ บ่ได้เยอะนะ
อืม หัวหน้าเฟอร์นิเจอร์เพิ่น
ได้ไฟฟ้า
มาช่วยนะมื้อนี้ก็แต่ว่าขอมาขอบใจเพิ่นนั่นแหละ เลี้ยงกาแฟเพิ่นจักซองหนึงหั่นนะ เนาะถือว่าเพิ่นได้มาเฮ็ดซอยมัน ข้าได้แนะนำเพิ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดซอย ขุดใส่ เฮ็ดได้กับหนทางอับบ้านเฮาก็คือเก่านั่นแหละ อืม โอ้ ขยันขันแข็งน่ะ เป็นไงคักอยู่อยู่บ่ขุดใช้แบบแบบนี้
ใส่หลายๆน่ะติ
เออมันลุบเลยจริงขุดใส่อีกเนาะ <laughs> นี่ ว่าแค่คนไปไทยมาสัญจร
ไปแล้วก็ใช่อีก
เออบอกกับแล้วก็จริงขุดใส่อีก เดี๋ยวมันแห้งแห้งๆก่อน มันยังซุ่มอยู่กับขุดใส่แต่ละน้อยนะ นะก็ได้หลายเติบอยู่เด้ เนาะก็ถือว่า นี่แหละพี่น้องสวยๆกัน อืมอืม รถเด้อจุนะเด้อ เออพี่คุมใหญ่ๆพี่จนจะแท้จังให้ใส่ เออฟิตเข้ารถ โอ้ยม เออมันเนี่ยก็จึงขุดจึงคิดใช่ไหม เออ รถกับบ่อึดบ่อยากมันมาเลยออกเด้อรถเด้อ เออเช โอ้ พ่อข้าห้ำนี่ไปแล้วนี่ <laughs> เออเนี่ยก็สบายแน่เนาะผู้ที่เขาจะมาเหยียบเขาก็ยิ้มเปื่อยๆเนาะ บ่มีผู้ใดสิหน้าบูดหน้าใครใส่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นเหตุทางแบบนี้มีแต่ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ยิ้มเปื่อยๆเนาะนะ ก็คิดว่าแม่นไผก็คือก็คือสิคือคือกันนะเมื่อเห็นเหตุทางแบบนี้คือสิยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าหยังขุมมันก็บ่อยากมีเด้เนาะนะ แต่ว่าโอเคได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซะแม่นเนาะ แต่ว่าจะเข้าหน้าบ้านเฮาเฮาก็เฮ็ดเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะ ตัวระยะหนทางนี่ก็ท่านเฮาจะเฮ็ดนะก็พุ่นแหละ พุ่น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 บนเป็นน้ำพุ่นแหละบนจุดขอบเขตเฮือนของคนมักม่วนเนาะ อืม ก็ถือว่านี่แหละ ทางเข้า เฮือนคนมักม่วนมันเป็นขุมเนาะ แต่ว่า อันน่ะทางเข้านี่แบบอันนั้นนี่ ข้าพเจ้าเอามากี่หินใส่นี่หินแบบแบบนี้ นี่เห็นบ่มันจะบ่มีรูปเลยเนาะทางในก็จะใส่ แบบเดียวๆกันถือว่าจะบ่มีหยังเนาะอืมจะบ่มีขุมมีหยังเฮือนคนมักม่วนเนาะอืม แต่ว่ามื้อนี้อืมผู้ข้ามา รีวิว เฮ็ดที่มันเป็นขุมใส่เนาะ คนไปแท้มามันนะเออ ยิ้มอีกได้เออไผก็ได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคันเห็นเฮ็ดเลย ทุกคนเนาะจะยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นเฮ็ดทางนี่มัน มันคักนี่แหละเนาะอืม เอาก็ได้ว่าคลิปนี้อ่าผู้ข้าคนมักม่วนเนาะอืม จะได้อำลาข้าจากไปสักก่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละคลิปหน้าจึง พบกันใหม่เนาะ คลิปนี้นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบายบาย